เป็นแค่ไก่น้อยอย่าไปทำแรงอู้ยเล็บคมมากเลยเล็บคมมากเลย อย่าไปทำแรงเด้อ ห้ามทำแรง นะ ดมได้แต่ห้ามกิน มันใช่ของกินนะ ไก่นี่เขาเป็นเพื่อนเราแล้วนะตอนนี้นะ ฮะต้องฟังโอวาท ฟังคำสั่งเนี่ย <coughs> ไก่เนี่ยของฉัน แกจะเอาไปกินเหมือนงกเหมือนงูเหมือนนั่นไม่ได้ไม่ใช่จิ้งหรีด เบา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 โอ้ยเขาเจ็บแล้วนะโอ้เล็บคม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 มากเลย อ่า เหมือนที่แก เหมือน เหมือนที่จระกาไอ ไอ้ควักฉันนะให้ควักเบาๆเข้าใจไหม เพราะว่า อ่า ฉันเจ็บ เข้าใจนะเดี๋ยวให้น้องไก่พักผ่อน เบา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 เออเบาเบาเอออย่างนั้นแหละเบาเบาอย่างนั้นแหละ อ่ะเบาเบา เออลองทำให้ดูก็ได้แต่ทำเบาๆให้มีความนุ่มนวล ให้นุ่มนวลดิ นุ่มนวล เบาๆเออนั่นแหละเออนั่นแหละเออนั่นแหละเบาๆนุ่มนวลนุ่มนวล เออนั่นแหละเขาเรียกว่าหอมไก่ นะไม่ใช่เพอไม่ได้เนาะเออเนี่ยมาเออเออเออเบาๆอย่างที่แกอย่างที่ เอามือ เอา เอาเล็บมาเกาะเกาะนิ้วฉันนะเกาะเบาๆเมื่อตั้งเกาะไก่ก็ต้องเกาะเบาๆแล้วเออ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 อะไรไหมมันเจ็บนั่นน่ะพอเจ็บแล้วมันก็ร้องเดีย เนี่ยเบาๆนะมะลิด้วย เข้าใจยัง เอามาแนะนำเนี่ยเวลาฉันไม่อยู่ฉันไปธุระเนี่ยกลับมาไก่ต้องอยู่นะ ไม่ใช่ไปอยู่ในท้องนะ เข้าใจยังโอเค อ่า จบการอบรมวันนี้นะเรื่องห้ามกินไก่ เพราะไก่ไม่ใช่นกไม่ใช่หนู